ขับรถชมวิว
หนาวมันจะเอ็นอันนั้นเนาะ
ขับรถหาเห็ด <laughs> หาเห็ดครับหาเห็ด เห็ดอยู่ไส
อยู่อีกาอยู่คอนสุก
เออ แต่เห็นเขาเก็บขายเพียบได้เขาเอาลงเฟซนั่น
ใช่ไง
ในอีกาในคุก มีสารพัดเห็ด มีทุกเห็ด ตรงนั้นไม่ต้องเดินให้เหนื่อย เฮ้ยวิวสวย
แต่เอารองเท้า
<laughs> เห็นชวนรีบดีนึกว่าแต่เอาบูทมา
ก็คิดว่ามาป้ายังไงนี่ไง
นึกว่ามาแค่ตรงนั้นใช่ไหม สรุปแล้วมันก็ไม่มี เนี่ยป่าแบบเนี้ยมันน่ามีนะ
ป่างาม
เออป่ามันสวย โล่งเดียว มันเหมือนมันจะมีแต่มันไม่มี เนี่ยมันน่าขึ้นจะตาย โล่ง เนี่ยชอบไปป่าแบบเนี้ยมันโล่งดี
มาคนเดียวก็มากลัวด้วยกัน
เออ ต้องแอบไปดูทางนี้ไหมอ่ะ
อืม
ทางเนี้ย ไหนๆก็มาแล้ว
มันก็ไปตรงบอนเขายิงปืนมันไม่เห็น
ใช่ไหม
ตรงนั้นถ่วงจีไปมันไปบ่ได้
นี่ไง มาไปไม่ได้
โอ้ยหมดแล้วพี่จ้าก็ได้
เออ เอานี่ไงล่ะเฮ็ดอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ขาว
เพชรจริง
ๆเออแต่มันเถอะ มีอยู่ดอกเดียว เอาจะขับลงไป
ก็ทำลงไปขึ้นมาเอาง่ายกว่า
ใช่ไหม เราก็มาราธอนกันนะ อุ้ย เสียงอะไร
มันจะบ่มีเพื่อนหน่อยนี่
จะลงดูไหมนะ
เนาะ
เออลองลงดูสักนิดดู ลงดูเล่นๆ เผื่อได้สักดอก เรามาตามล่ากันดูสิ ไหน อ๋อเออใช่ เจอแล้วหนึ่งดอกแต่ดอกเบลอเบร่าเลย โอ้ยสองดอกมันบานแล้วหรือเปล่า ฮะ เออใช่ พูดถึงถ้าไอ้นี่ก็เอาแต่ขามันได้มั้งแมว เว้ยดอกใหญ่มากเลยอะ ฮะ อุ้ยสองดอกสองดอกก็ได้แกงนึงแล้วนี่เอ้า ดอกโอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้ไงอีกดอกหนึ่งหรือเปล่านี่ หรือว่าเห็ดกินบ่ได้ เห็นแค่สองดอกแค่นี้ละมั้งโอ้ยนั่นดอกใหญ่มัน เน่าแล้ว ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่แก่มาก โอ้โหมีแต่ เนี่ยเห็ดไอเนี่ยขึ้นเป็นป่าเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยแม่ เห็ดอะไรแล้วเนี่ย สีน้ำตาล มันก็สีน้ำตาลเหมือนกันนะคะทุกคน แต่เอ็นน้ำตาลแก่น้ำตาลเข้มอันนี้ดอกนึงไม่รู้แก่หรือยัง เออ ก็พอได้อยู่นะคะ ถามว่าอุ๊ย เออ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเตะต่อ อะ ไอ้ดอกนี่มันแก่แล้วนี่หว่า ลองดู ฮะ เออ ได้อยู่ แต่ดอกนี่นาไม่ได้
กินได้ แต่ว่าเอาอันนั้นมันออก
ใช่ไหม
ไปแล้วจ้ะ
เอาไอ้โฟมมันออก อันนี้มันเหลืองแล้ว ไม่ได้แล้ว มันนิ่มแล้ว
ขามันเนี่ย